แย่อีกแล้วอะเนาะ
เออถ้าพอใจแล้วก็เอาคืนมาดิ
เพิ่งตื่น
ขอยืมต่ออีกแป๊บนึงนะ
แล้วเพิ่งตื่นด้วยเพิ่งตื่นประมาณตี 5ได้มั้ง
การแบนให้หมดเลย
ตื่นประมาณตี 5ได้มั้งโอ้โคตรเหนื่อย
จะให้โดน
ตื่นเหนื่อยอะไม่กล้าตื่นแล้วอะ อยากหลับอะแต่หลับไม่ได้
จบแค่
เฮ้ยโนบิตะ
อะไรเหรอ
หลับไม่ได้
เรากำลังจะไปซ้อมเบสบอลอยู่แกก็มาด้วยสิแล้วเข้า
เอ๋
อะไรเอ๋อะไรมีปัญหาเหรอ
อ๋อก็ฉันไม่อยากโดนด่าเวลาเล่นผิดพลาด
พออยากโดนด่าก็ต้องซ้อมหนักๆเดี๋ยวจะแก้นิสัยงุ่มง่ามเฟ้อฟ้าให้แกเองไม่เอาไหนอะ
ว่ามันจะแก้ได้หมอนี่มันงุ่มง่ามมาตั้งแต่เกิดแล้วนี่นา
ว่ามันก็จริงกันนะ
จริงสิ
โน่น หมา ไม่เข้าใจว่าหมามันต้องตัวใหญ่ขนาดนี้ แต่มีลูกเยอะจังหากโตโคตรไวอ่ะ ตอนนี้ก็ได้1 เดือนแล้วลูกหมา เห็นในคลิปไหมหมาจะกัดอ่ะหมาวิ่งไปหมาวิ่งตามอ่ะ ออกไม่ได้เลยเสือร้องไห้หมาร้องไห้เสือร้องไห้ วาร์ปก่อนนะ เว็บ รถกำลังมา โอเคแค่นี้ก่อนนะบาย